สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านครับ นี่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคริสดินด่วนครับผม วันนี้ก็รับหน้าที่มาถ่ายให้เสียคริสครับเสียคริส พอดีลองรถเกี่ยวครับ เจ้า 105X ครับคูโบต้า นี่ก็จัดเต็มระบบครับ แต่งคอ ใส่สปริงอะไรใหม่หมดครับนี่ก็ทดสเตอร์หน้าครับก็มาลองเกี่ยวเจ้าแรกครับเปิดฤดูกาลด้วยเจ้าแรก นี่ถือว่ามาลองระบบเลยครับ ไอตัวตะกาวหน้านี่จะใส่เป็นสเตอร์ของ MSX นะ ไม่รู้เขาไปได้สูตรมาจากไหนหรอกพี่น้องเอ๋ย นี่ครับ ความคล่องตัวความว่องไวนี่ต้อง ยกให้เขาเลยครับนี่ มือหนึ่งกระบี่มือหนึ่งของเสียสุน มาดูครับ ดูการทำงานสักหน่อย นี่ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นกับการทำงานนะเสียคริส เช้ามาก็เช็คทุกวันครับวันนี้ได้ออกแล้วสมใจแล้ว มันมือเลยพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวกอขอครับ เป็นข้าวเบา จำนวนไร่ก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 ไร่ครับนี่ก็ ข้าวก็เริ่มทยอยสุกกันแล้วพี่น้อง จะได้จวดกันแล้วครับ ประมาณปลายเดือนนี้ผมคิดว่า น่าจะลุยกันยาวครับ เพราะว่าหลายเจ้าครับก็ติดต่อมา แต่รอแค่ข้าวสุกเท่านั้นนะพี่น้อง นี่ครับก็จะเป็นช่องสุรศักดิ์เจริญรำครับนี่ก็มาครับ หรือว่าพี่ตามของเราเองโอ้ลุยน้ำไปเลยนะพี่น้อง นี่ครับ ข้าวลมข้าวอะไรก็ ถือว่าทำงานได้คล่องตัวครับ นี่ครับมันๆครับปีนี้จัดไปครับสัก1,000 กว่าไร่นะ นี่ ปีที่แล้วก็อยู่ที่900 กว่าไร่ครับ ถือว่า ได้เยอะพอสมควรครับ ขับคนเดียวครับปีที่แล้วปีนี้ก็ หาลูกน้องมา2 คนครับก็จะมีหนุทักษะ แล้วก็ช่างแคบครับปีนี้ได้ช่างแคบมาอยู่ด้วย ขึ้นไปแล้วทักษะ ปีนี้ก็จะหานายหน้าครับ จะมีนายหน้าเกี่ยวเช้าเกี่ยวกลางคืนครับ น่าจะไล่ลุยกันทั้งวันครับ เพราะว่าโชเฟอร์ก็มี2 คนแล้ว บรรยากาศ ยามทุ่งครับตามทุ่งตามนาครับโอ้โห แดดอ่อนๆครับสายลมเบาๆครับบรรยากาศ นี่ก็เริ่มจะหนาวแล้วพี่น้องเอ๋ย คันนี้ก็ถือว่าเสียคริสนี่แต่งเต็มระบบนะพี่น้อง จัดชุดใหญ่ครับ คันนี้ก็เข้าปีที่3ปีนี้ครับนี่ ถือว่าเร็วแล้วครับ ปีหน้าก็จะหมดภาระผูกพันกับศูนย์แล้วครับ จะได้เป็นรถของเราเต็มตัวแล้ว ทักษะก็ขึ้นไปดูครับเช็คความพร้อมว่าโอ้ข้าวจะเต็มหรือยังนะอะไรประมาณนี้เย้ ก็ว่ากันไปครับ น่าจะได้ประมาณอุ้มกว่าๆนี่แหละครับข้าวตรงนี้ เพราะว่าข้าวไม่ค่อยหนาครับ แต่ก็ถือว่า สวยอยู่ครับ เขตบ้านผมนี่ถ้าไม่ได้พายุ ลูกเมื่อกี้มาก็ข้าวน่าจะไม่ได้เกี่ยวนะพี่น้อง ว่าแรงเหลือเกิน พอได้พายุลูกนี้เข้ามาก็ พอจะมีน้ำหล่อเลี้ยงครับ พอแต่ได้เกี่ยวครับนี่ ในเจ้าของนาให้เกี่ยวครึ่งหนึ่งครับครึ่งนี้จะเอาไปขายครับอีกครึ่งหนึ่งก็จะเอาไปไว้ทำเป็นพันธุ์ครับ ก็ถือใช้ว่าใช้เวลาไม่นานนะ นี่ก็จะเสร็จแล้วครับครึ่งหนึ่ง หนูนาคงน่าจะไม่มีครับ เพราะว่านามีแต่น้ำเลยพี่น้อง โอ้ ปานจรวดเลยพี่น้องเลย เสียงนี่โหดครับ เจ้า105เสียงท่อนี่จะต่างกันกับ พวกเจ้า70ครับ DC 70
ว่าโอเคแล้วเข้าที่แล้ว
ได้อยู่มั้งอุ้มหนึ่งนี่นะตรงนี้
ไม่ได้
อุ้มกว่าๆน่าจะถึง
อุ้มไม่ขนาดนั้นเนาะอุ้มใหญ่ๆเนาะ
ใช่ไหม อุ้มหนึ่งกี่ถุงอยู่
นี่กระทุงเลยเนาะ45 ถุงเลย
เด็กน้อยหาจับปลาหนูไม่รู้ได้หรือเปล่า
โอเคอยู่ นี่ก็ลง ไอ้โดรนยังไง
แล้วอยู่ขาแอลลงเลยเลย ไอ้โฟซีสเลอยู่ขา
<laughs>
ที่จะพูดที่ไอ้โดรน เก็บโดรนยังไม่หมดเลย เนี่ยไอ้ตรงน้ำตรงนี้ ไปเฉยเลยนะเอ้ยไปถอยเก็บ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้ช่องคลิปดินด่วนด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ